ย เลี้ยงสากหลากอยู่เพียครับอุ้ย ฟุกเลยมื้อนี้เฮาเห็ดระโงกออกพี่น้องเห็ดระโงกออกพี่น้อง ตั้งตรงงงเลยครับโอ้โห โอ้ยระโงกยักษ์มาเบิ่งดอกบานเขา ป๊าด ว่ามันทอกันกับเออนี่เขากระตาเขาได้บ่นี่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกระตากับเห็ดครับโอ้โหนี่กระตาใหญ่เด้อพี่น้อง ระโงกยักษ์ก่อแดงครับ เกิดคู่กันงามๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับมาฮอดโคกอะจะตีสามเนาะพี่น้องเบิ่งครับ ขึ้นมาฮอดโคกโอ้ย เลี้ยงสากหลากอยู่เพียครับอุ้ย ฟุกเลยมื้อนี้เฮาเห็ดระโงกออกพี่น้องเห็ดระโงกออก โอ้ยหมูแหลกแหกหมาน อือหือ จุ่มกันเลยนะครับ <laughs> บ่าวบ่ได้ฮ้องก้นตาดีครับพี่น้องโอ้ยเสียงรถกำลังขึ้นมาบึ้มๆอยู่ครับ อื้อบ่แม่นเห็ดระโงกหมู่แหลกลอยกันยางอยู่พี่น้อง เบิ่งหมู่อื่นบ่เห็น พ่อครับ <laughs> นี่ครับพ่อเห็ดผึ้งนกยูง โอ้ดีใจหมดว่าแม่นเห็ดระโงก สิออกหลาย เอ้าบ่แน่ดอกพี่น้อง เวลายังมีอีกหลายครับ ผึ้งซาลาเปาครับ ดอกบักไงผึ้งไตไก่พี่น้อง หมายของเฮากะเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่าครับ เกิดแล้วเกิดอีกครับเห็ดผึ้งนกยูงนี่ เห็ดระโงกอะยังบ่ทันได้พ้ออีกเด้พี่น้อง <laughs> ก็พยายามเข้าหาหม่องเขาออกอยู่ครับ ป๊าดพี่น้อง ตั้งตรงงงเลยครับโอ้โห โอ้ยละโงกยักษ์มาเบิ่งดอกบานเขา ป๊าด เอาได้บ่นี่โอ้เฮาขอเฮ็ดเชื่อเด้อ อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อผู้มาเก็บที่หลัง ถือฝน เบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่ ป๊าด ว่ามันทอกันกับ ปื๊บนี่เข้ากระตาเขาได้บ่นี่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกระตากับเห็ดครับโอ้โหนี่กระตาใหญ่เด้อพี่น้อง ลองงูยักษ์โอ้ดอกนี่น่าจะพอกินได้อยู่หรอมั้งนี่ โอ้เอาบ่เนาะเอาบ่เนาะ อ่ะ ขอเอาครับคันกินบ่ได้เสียไปเป็นเชื้อยางนาเนาะมันดอกไง เห็ดดอกบานใหญ่เขาตัดสินใจแล้วพี่น้องเอาไปเป็นเชื้อยางนาครับ ขยำใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อย อุ้ยหัวเหลี่ยมมงๆพี่น้อง โอ้ยแต่สะออนหลายพุ่นนะเสียงรถเขาเจ้าขี่หาครับ <laughs> เขายางเอาพี่น้อง เบิ่งบ่าวจะให้เบิ่งหยัง เบิ่งดูครับพี่ โอ้ยหนาวทิ้งหมดคาไปใส่ตะเบ็ด มือเขามาก็บ่ออก แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยไปไปหาเบิ่งหมู่ใหม่ต่อครับฟ้าวฟ้าวฟ้าว ผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งไข่หมู่นี่ที่บ่าวจงไว้ดอกน้อยๆมื้อนั้นล่ะพี่น้อง บ่มีคนมาพ้อ ไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เดียว เห็ดระโงกเหลืองครับอู้ยจุ่มกันเลยสาม ตูมครับ ออกหมู่บ่ใหญ่ครับเห็ดระโงก ระโงกเหลืองเนาะ ปกติระโงกเหลืองเนี่ยสิหมู่ใหญ่กว่าระโงกขาวพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งเห็ดระโงกขาวไข่นี่ครับ อืมไข่ยังไง เห็นครับพี่น้อง <laughs> พุ่นพุ่นขึ้นต้นไม้ชะมดครับชะมด บ่าวไทยเบิ่งเนาะ นั่นนั่น โอ้เห็นบ่เนาะ ขึ้นต้นไม้ครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดเนาะ หางยาวๆ โอ้โหขึ้นไปนั่งอยู่พุ่น โอ้ดีนะที่พ่อเฮาเนี่ย เข้าไปพ้อนายพรานนี่โอ้ย เพิ่น ปังตกตุบเลยเด้นี่ ขึ้นไปพุ่น ตัวบักใหญ่ ประมาณสี่ห้าโลพุ่นล่ะครับ ไปเอาเก็บเห็ดต่อ เห็ดผึ้งเหลืองครับ อืมผึ้งน้ำอ้อย เน่าหมดเลย ผึ้งลืมผัว ดอกนี้ได้อยู่ครับ น่าจะเป็นไข่ละโงกขาวครับ พ่อเห็ดก่อแดงครับเออ มื้อนี้เฮาขึ้นไปโน้นใหญ่ของเห็ดก่อแดงบ่ทันเนาะเขาเจ้าไปแล้วครับเพิ่นขี่รถมอไซค์หานะครับเพิ่นขี่รถ วิบากเนาะ เฮาก็เลยถอยลงมาครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งเห็ดก่อสองดอกนั่นครับแนมเห็นแต่ไกลเลย อู้บ่แน่ดอกครับแจ้งแล้วเฮาอาจจะวนขึ้นไปหาโน้นเห็ดก่อโน้นใหญ่ก็ได้เนาะ อื้อหือเบิ่งตูม พอได้เล็มอยู่ครับเห็ดก่อหุ่มละดอก ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะพี่น้อง แจ้งหรือว่าสว่างนั่นแหละเนาะครับ ปึ๊บ ต้องค่อยๆบาย ผึ้งซาดครับ ก่อแดงครับ เกิดคู่กันงามๆเลยพี่น้องโอ้โหบานครับ บานโอ้สองสามตัวนี้บานกระเซบเนาะพี่น้องเนาะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็แจ้งหูแจ้งตาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง สว่างแล้ว <laughs> ก็ต้องบอกให้ชัดเจนครับ ระหว่างแจ้งกับสว่างเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็เป็นคนภาคกลาง เพิ่นอาจจะฟังภาษาอีสานเนาะบ่ค่อยรู้เรื่องครับ อ่ะ เบิ่งอัปเดตผลงานที่เก็บขึ้นมาครับมื้อนี้มาฮอดโคกตีสองเนาะนี่กะหมานเติบอยู่ครับ ได้เห็ดระโงกหมู่ใหญ่ๆอยู่สองหมู่ โอ้หลังจากเห็ดระโงกหมู่ใหญ่หมู่นั้นเนาะก็ว้ายเห็ดอย่างอื่นก็ว่าแม่นบ่ได้หาแล้วพี่น้องไล่เบิ่งหม่องเห็ดที่เอ่อไล่เบิ่งหม่องที่เห็ดระโงกเคยออกเนาะไล่จนล่าล่ะครับอู้บ่คือบ่คือก็เลยกลับมาวนหาเห็ดผึ้งเห็ดก่อเนาะ <laughs> ไม้กะเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ส่วนที่ว่าโคกชัดเจนก็เนี่ยกะบ่าวกะบอกไปหลายๆคลิปแล้วเนาะบ่าวบ่สามารถที่สิบอกสิเว้าได้ดอกครับกะพี่น้องบางท่านเพิ่นก็เข้าใจพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจอยู่เฮ้ยบ่เบิ่งมันดักบักอันนี้บ่บอกโคกบอกไม้จักเที่ยกะเอาจั่งซี้เนาะพี่น้องกะเฮาก็สิบอกแบบนี้ครับเห็ดตอนเนี่ยเห็ดเขาบังเหยน่ะพี่น้องฮู้จักโคกใดเคยไปเก็บโคกใดป่าใดมันออกทุกโคกนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเออบางท่านก็ได้บางท่านก็บ่ได้เนาะอันนี้มันก็แล้วแต่ผู้หมานครับเห็ดระโงกก็ได้บ่หลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ก็กะว่าสิไปหาเบิ่งเห็ดก่อ ออกทุกโคกออกเก็บทุกบ้านทุกเขาเลยล่ะครับตอนนี้เห็ดเนาะเอาจริงเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องเข้าใจในส่วนตรงนี้เนาะเอาครับไปลุ้นกันต่อไปหากันต่อเฮายังบ่ทันได้กลับบ้านง่ายหรอกครับหาไปเรื่อยๆเอาตะกร้าใหญ่ๆมานี่เต็มบ่เอาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันตอนนั้นเขาเอาเห็ดผึ่งสาดอยู่หมองเนี่ยครับคลิปก่อนเนี่ยที่ว่ามันจุ่มกันสามดอกนะเนาะ <laughs> นี่มันออกฝากกันมาอีกนี่พี่น้องดอกงามๆเลยผึ่งชาติบางคนเกินผึ่งสาดเนาะหลุดครับ <laughs> ขาเคี้ยวใหม่ดึงออกมา กำลังเกิดครับโอ้ยพี่น้องผึ่งสาดดอกนี่ไหมจังได้มางามคักงามแน่แท้ก่อแดงครับเห็ดโฮมนี่มีคนเก็บไปก่อนแล้วพี่น้องนี่น่าจะเหลือตาเพิ่นเนาะเพิ่นอาจจะมาแต่ตอนบ่ทันนี่แจ้งนะครับผึ่งนกยูงครับผึ่งนกยูงครับเป็นหมู่อยู่ครับหมู่นี่ผึ่งไข่ครับแต่เก่าเห็ดผึ่งสาดดอนนี่นี่ออกหลายหลายเด้อพี่น้องปีที่แล้วที่เฮามาเก็บเอาเนาะขาแต่ว่าดอกก็ถือว่าได้อยู่ครับแต่ว่าปีนี้น่าจะว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วละมั้งเมื่อวานเฮาบ่ได้มาเนาะน่าจะเหลือหมู่แล้วครับ แนมเห็นแต่ไกลเลย บานเพอเวอร์ บ่มั่นใจว่าสิแม่นผึ้งไตไก่บ่ครับ ไตไก่หรือผึ้งแงะ เดี๋ยวบ่าวเบิ่งก่อน โอ้ไตไก่ ได้อยู่ครับได้อยู่ อืม คือหมู่บ่ใหญ่ พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งขาหลายครับ จุ่มกันอยู่เลยนี่ สามสี่ดอก เฮ้ยครับแต่เสียดายแท้ มันก็เจ้าเหยียบนี่ แต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นละมั้งนี่ โอ้ มันสีคือใบไม้ครับเพิ่นอาจสิบ่เห็นเนาะเนี่ยเดี๋ยวบ่าวสิให้เบิ่งครับเห็นบ่ ถ้าบ่สังเกตดีๆบ่เห็นเด้ครับนี่ ผึ้งขาลาย แต่ว่าคันเราตัดขาแล้วมันจะออกสีแดงๆคล้ายๆเห็ดทาเลือดนะครับ ย่างมาพ้อเห็ดระโงกดอกหนึ่งครับ <laughs> บ่มีหมู่ครับวนหาเบิ่งแล้ว เห็ดก่อก็บ่ค่อยเป็นหมู่ครับ <laughs> ออกห่มละดอกพอได้เก็บเนาะ ผึ้งซาดครับผึ้งซาด ผึ้งนกยูงครับ อืมเป็นสายพันธุ์หัวเขียวครับพี่น้อง ขาขมเด้อครับเด้อขาขม แต่ก็บ่ขมปานเห็ดผึ้งขมดอกครับ อุ้ยครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเห็ดผึ้งนกยูง กำลัง เกิดเลยครับ อืมดอกนี้เอาไว้เนาะ เนี่ยดอกงามงามพี่น้อง เป็นผึ้งนกยูงหัวเขียวล่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าดอกตุ้มๆแบบเนี้ย ขาสิบ่ขมครับ หมานแล้วครับเก็บไปเก็บมา ถิ่มมีดไว้มองอันเห็ดผึ้งนกยูงหมู่ก้อนหนานี่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยมือหนาจังสิมาเอาดอกครับคิดว่าบ่น่าจะมีคนมาพ้อดอกมีดบ่าว พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งอิหยังเนาะ เนี่ยว่าหันเราเก็บเอาดอกหนึ่งอยู่นี่ หันขวาไป ให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้พี่น้องฮู้บ่ครับว่ามันเป็นหยัง โอ้ตั้งแต่เฮายังเก็บตะเลิดแล้วครับ เนาะว้า ป๊าด ดอกนี่บ่าวฮู้ว่า เอาได้บ่ อืมถ้ากินก็น่าจะกินได้อยู่ครับแต่ว่าบ่าว เรียกที่สิเอาไว้เป็นเชื้อดีกว่าเนาะ โอ้โหแม่นเลยครับ ทั้งสองดอกทอจานนี่ ครับพี่น้องก็เดินทางมาฮอดรถเฮาแล้ว สรุปผลงานเลยเนาะ ครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปมาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็หมานเห็ดระโงกเห็ดผึ้งเห็ดก่อครับ เห็ดก็ ถามบ่าวว่าออกหลายบ่ก็สิบอกว่าบ่ทันหลายเด้อพี่น้อง ก็พอได้เก็บครับ ถ้าหลายนี่บ่าวต้องเตรียมกระตาเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวก็เอาหน่วยใหญ่มานำนั่นล่ะวะถ้าเอาหน่วยที่เอามาทุกมื้อนั้นก็น่าจะเต็มครับแต่ว่าก็ย่างจนว่าอ้อมโคกพุ่นล่ะพี่น้องเอ๋ยจังสิได้ขนาดนี้เนาะ <laughs> ก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเห็ดระโงกปีนี้ ก็ยังบ่ทันได้ออกหลายจักชุดเลยเนาะ ได้นี่อู้ทุกปีนี่บ่าวสิได้บักอย่างอลังการเลยแต่ว่าปีนี้ก็โอ้ยออกมาชุดใดก็พอมันเก่าครับแต่ว่าก็มีเห็ดอย่างอื่นพอได้เก็บได้เล็มปนกันพอได้แกงใส่กันหลายๆอย่างก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปไปบ้านพี่น้อง